ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน โอวาทธรรมคำสอนในวันนี้โดยพระอาจารย์สุชาติอภิชาโต การปิดประตูอบายก็คือระงับเหตุที่ทำให้ไปเกิดในอบายคือการกระทำบาป5ข้อ ลักษณะของผู้ที่เกิดมาจากอบายจะเป็นคนที่อาภัพวาสนาบารมีในทางตรงกันข้ามผู้ที่มาเกิดจากสวรรค์จะเป็นผู้ที่เกิดมาด้วยวาสนาบารมีด้วยร่างกายที่สวยงามผิวพรรณผ่องใส มีเงินมีทองร่ำรวยเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยมีอาการ32ครบสมบูรณ์ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนมีอายุยืนยาวมีนิสัยใจคอที่ดีเป็นคนใจบุญใจกุศล นี่คืออานิสงส์ของการทำบุญ เวลามาเกิดก็จะมาเกิดด้วยบุญบารมีแล้วก็จะมาทำบุญต่อจะไม่ทำบาปถ้าทำบาปก็อาจจะน้อยกว่าทำบุญนี่คืออนาคตของพวกเราถ้าเรายังมีการทำบุญทำบาปกันอยู่ยังมีความอยากที่จะหาความสุขจากสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้อยู่คือยังอยากมีความสุขจากลาภยศสรรเสริญจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเราก็จะกลับมาเกิดอยู่เรื่อยๆเพราะว่าความอยากนี้เป็นตัวที่จะดึงดวงวิญญาณของพวกเราให้มีร่างกายอันใหม่เพื่อที่เราจะได้ใช้ร่างกายอันใหม่เป็นเครื่องมือหาความสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะชนิดต่างๆและการหาความสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็จะหาโดยวิธีการทำบาปบ้างไม่ทำบาปบ้างขึ้นอยู่กับเหตุการณ์สถานภาพของตนขึ้นอยู่กับนิสัยเดิมด้วย ถ้ามีนิสัยเดิมชอบทำอะไรด้วยวิธีทำบาปก็มักจะใช้วิธีทำบาปถ้าเป็นนิสัยที่ไม่ชอบทำบาปก็จะหาความสุขจากลาภยศสรรเสริญจากรูปเสียงกลิ่นรสโดยวิธีไม่ทำบาปแล้วพอตายไปก็จะไปรับผลบุญผลบาปในโลกทิพย์ต่อไป ในโลกของจิตวิญญาณจนกว่าบุญกับบาปนั้นหมดกำลังที่จะดึงเอาไว้ก็จะปล่อยให้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ นี่คือพวกที่ยังมีความอยากหาความสุขจากลาภยศสรรเสริญอยู่แล้วก็มีคนอีกจำนวนหนึ่งที่เบื่อกับการหาความสุขจากลาภยศสรรเสริญจากรูปเสียงกลิ่นรส คนกลุ่มนี้ก็จะไปหาความสุขอีกรูปแบบหนึ่งคือหาความสุขจากการทำใจให้สงบด้วยการนั่งสมาธิเข้าฌานก็จะไปอยู่แบบนักบวชหรือเป็นนักบวชเพราะไม่มีความต้องการที่จะหาความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายเนื่องจากเห็นว่าถึงแม้จะเป็นความสุขแต่เวลามันไม่มีก็ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาได้อย่างแสนสาหัสจึงอาจจะเข็ดหลาบจากการที่จะต้องทุกข์กับการสูญเสียความสุขทางลาภยศสรรเสริญทางรูปเสียงกลิ่นรสไป จึงเลยไปเปลี่ยนวิธีหาความสุขด้วยการหาความสุขจากการทำใจให้สงบให้เข้าฌานในระดับต่างๆได้บุคคลเหล่านี้ถ้าตายไป ก็จะไปเกิดบนสวรรค์ที่สูงกว่าสวรรค์ชั้นเทพสวรรค์ที่บุญส่งไป สวรรค์ชั้นพรหมนี้เป็นสวรรค์ที่ฌานหรือสมาธิเป็นผู้ส่งไป เป็นสวรรค์ที่มีความสุขมากกว่าสวรรค์ชั้นเทพมีอยู่สองระดับระดับรูปพรหมกับอรูปพรหมผู้ที่นั่งสมาธิได้รูปฌานขั้นต่างๆก็จะได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นรูปฌานที่ได้สมาธิระดับอรูปฌานก็จะไปเกิดในสวรรค์ชั้นอรูปพรหมแต่สวรรค์ทั้งสองระดับนี้ก็ยังเป็นสวรรค์ที่เสื่อมได้เพราะยังอยู่ภายใต้กฎของอนิจจังทุกขังอนัตตา พอสมาธิหมดกำลังลงฌานหมดกำลังลงจิตก็จะเลื่อนกลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่อีกรอบหนึ่งพอมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะมาหาความสุขแบบที่เคยหาคือไปหาความสุขแบบนักบวชเราจึงมีคนจำนวนนี้อยู่ในโลกนี้คือพวกที่เป็นนักบวชเราอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงต้องไปบวชกันทำไมเขาไม่อยู่แบบเรามีครอบครัวแบบเรามีความสุขแบบเราก็เพราะว่าเขาเคยมีแต่เขาเข็ดเวลาที่เขาต้องสูญเสียสิ่งที่เขารักไปสิ่งที่ให้ความสุขกับเขาเพราะเขาเห็นว่ามันไม่เที่ยงเขาเลยอยากจะหาความสุขแบบที่ไม่ต้องเสียไป ความสุขแบบที่ไม่เสียก็คือความสุขที่ได้จากการเข้าสมาธิทำใจให้สงบเข้าฌานขั้นต่างๆอันนี้สามารถเข้าได้ตลอดเวลาถ้าเรารู้จักวิธีเข้าแล้วแล้วจะมีแต่ความสุขไปจนวันตายจากการเข้าฌานเข้าสมาธิขั้นต่างๆแต่ยังต้องกลับมาเกิดใหม่ต้องกลับมาเติมฌานกลับมาเติมสมาธิใหม่เหมือนกับรถยนต์ที่เราวิ่งไปไหนมาไหนเดี๋ยวเราก็ต้องแวะจอดตามสถานีบริการต่างๆเพื่อเติมน้ำมันถึงจะวิ่งต่อไปได้ภพของมนุษย์นี้เป็นเหมือนสถานีบริการที่เราเติมบุญก็ได้เติมบาปก็ได้เติมสมาธิก็ได้ นี่คือการไปของพวกเราหลังจากที่ร่างกายของพวกเราตายไปแล้วเราจะไปตามกรรมของเรากรรมก็คือการกระทำของเราในขณะที่เรามีชีวิตอยู่นี้คำว่ากรรมนี้แปลว่าการกระทำไม่ได้หมายความว่าบาปแต่บางครั้งเราก็ใช้คำว่ากรรมแทนว่าบาปแต่โดยทั่วไปคำว่ากรรมนี้แปลว่าการกระทำก็มีการกระทำหลายรูปแบบกระทำบาปก็เป็นรูปแบบหนึ่งกระทำบุญก็เป็นรูปแบบหนึ่งเข้าฌานเข้าสมาธิก็เป็นกรรมอีกรูปแบบหนึ่งแล้วเมื่อทำแบบนี้ก็จะมีการสะสมผลของกรรมเหล่านี้ไว้ในดวงใจ พอร่างกายตายไป ผลของกรรมเหล่านี้ก็จะส่งผลทำให้เป็นดวงวิญญาณที่ทุกข์หรือเป็นดวงวิญญาณที่สุขหรือเป็นดวงวิญญาณที่สงบขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่เราทำกันอยู่ในขณะนี้ ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่แล้วเราก็จะทำอย่างนี้กันไปเรื่อยๆท่านเรียกว่าเป็นการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏสังสารวัฏก็คือภพไตรภพที่เราอยู่นั่นเองพวกที่เสพกามพวกที่หาความสุขจากลาภยศสรรเสริญจากรูปเสียงกลิ่นรสก็จะเกิดในกามภพผู้ที่เสพรูปฌานก็จะไปเกิดในรูปภพพวกที่เสพอรูปฌานก็จะไปเกิดในอรูปภพก็จะเวียนไปเวียนมาอย่างนี้พอไปสวรรค์ไปอบายหรือไปรูปภพหรืออรูปภพแล้วเดี๋ยวก็ต้องกลับมาเกิดใหม่กลับมาเกิดเพื่อมาเติมบุญเติมบาปเติมฌานกันใหม่จะเป็นอย่างนี้ไปไม่มีวันสิ้นสุดจนกว่าจะมีพระพุทธเจ้าลงมาตรัสรู้ที่จะรู้วิธีที่จะดึงดวงวิญญาณที่ท่องเที่ยวอยู่ในไตรภพที่ติดอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิดของไตรภพนี้ให้ออกจากไตรภพไปได้เพราะพระพุทธเจ้าจะทรงมีความขวนขวายทรงไม่ปรารถนาที่อยากจะกลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอยู่เรื่อยๆจึงได้ทรงค้นหาทางที่จะออกจากการเวียนว่ายตายเกิดพอได้ทรงค้นพบทางพระองค์ก็เป็นผู้ที่หลุดออกจากไตรภพเป็นคนแรกพอได้หลุดออกรู้ทางว่าจะออกจากไตรภพนี้อย่างไรก็กลับมาสั่งสอนผู้ที่ติดอยู่ในไตรภพอย่างพวกเรา แต่พวกเรามีความปรารถนาที่ไม่อยากจะกลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายกันอยู่เรื่อยๆอย่างที่เป็นกันอยู่ในขณะนี้เราก็จะทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าขั้นต้นพระพุทธเจ้าก็สอนว่าให้ปิดอบายก่อนก่อนจะออกจากไตรภพได้ต้องปิดประตูอบาย การปิดประตูอบายก็คือระงับเหตุที่พาไปให้เกิดในอบาย คือกระทำบาป5ข้อด้วยกัน คือ 1. การฆ่าสัตว์ 2. การลักทรัพย์ 3. การประพฤติผิดประเวณี 4. การพูดปด และ 5. การดื่มสุราเมาและอบายมุขอื่นๆ เช่น เล่นการพนัน การเที่ยวเตร่ ความเกียจคร้าน และคบคนที่ชอบอบายมุขเป็นมิตร เพราะอบายมุขนี้จะเป็นตัวผลักดันให้จิตใจต้องไปทำบาปนั่นเอง เนื่องจากการเสพอบายมุขนี้ไม่มีรายได้มีแต่รายจ่าย ถ้าเสพอบายมุขไปเรื่อยๆ ก็จะไม่มีเวลาไปทำมาหากิน หารายได้ เงินทองที่มีอยู่ ถ้าใช้กับการเสพอบายมุขต่อไป ก็จะไม่พอใช้ พอไม่พอใช้ก็จะต้องไปหาเงินทอง โดยวิธีทำบาปนั่นเอง ไปโกหกหลอกลวง ไปลักทรัพย์ไปฉ้อโกง หรืออาจจะต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เพื่อให้ได้เงินทองมาเสพอบายมุขต่อ ดังนั้นถ้าต้องการปิดประตูอบาย ไม่ทำบาป ก็ต้องอย่าไปเสพอบายมุขด้วย อย่าดื่มสุรา อย่าเล่นการพนัน อย่าเที่ยวเตร่ อย่าเกียจคร้าน อย่าคบคนที่ชอบอบายมุขเป็นมิตรเป็นเพื่อน เพราะถ้าคบกับเขาเป็นเพื่อน เขาชอบดื่มสุรา เขาก็จะชวนเราไปดื่มสุรา เขาชอบเล่นการพนัน เขาก็จะชวนเราไปเล่นการพนัน เขาชอบเที่ยวเตร่ เขาก็จะชวนเราไปเที่ยวเตร่ เขาชอบความเกียจคร้าน เขาก็จะชวนเราไปเกียจคร้าน เราก็จะมีแต่ใช้เงินใช้ทอง ไม่มีรายได้ พอเงินทองไม่พอใช้ ก็ต้องไปหาวิธีง่ายๆ เร็วๆ ก็คือวิธีทำบาปต่างๆ ถ้าไม่เสพอบายมุข เราก็จะมีรายได้ และก็จะสามารถรักษารายได้ เก็บไว้ใช้กับสิ่งที่จำเป็น ทำให้เราไม่ต้องไปทำบาป เพราะเราจะมีเงินทองพอกินพอใช้อยู่เรื่อยๆ นี่คือข้อที่หนึ่ง การที่จะออกจากสังสารวัฏ ออกจากไตรภพ ภพของการเวียนว่ายตายเกิด เบื้องต้นให้ปิดประตูอบายก่อน ถ้ายังกลับมาเกิดก็อย่างน้อย ก็มาเกิดในภพที่ดี คือภพของเทวดาของมนุษย์ หรือของพรหม แต่จะไม่ไปเกิดในภพของอบาย ไม่ต้องไปเกิดเป็นเดรัจฉาน เป็นเปรต เป็นอสุรกาย ไปนรก ถ้าเรารักษาศีลห้าได้ ละเว้นจากการเสพอบายมุขต่างๆได้ ถ้าเรายังทำบาปอยู่ ยังเสพอบายมุขอยู่ เราก็ควรจะตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ต่อไปนี้จะขอลด ถ้ายังเลิกแบบทั้งหมดไม่ได้ ก็ขอลดการเสพอบายมุขของการทำบาปให้น้อยลงไปตามลำดับ ลดเท่าที่เราทำได้ในเบื้องต้นก่อน พอเราทำได้แล้วต่อไป เราก็จะมีกำลังที่จะทำเพิ่มได้มากขึ้นไปเอง ลดไปทีละข้อก่อน ทีละอย่างก่อนก็ได้ เคยติดสุราเมายา ก็เลิกดื่มสุราเมายา หรือดื่มให้น้อยลง ลดลงสักครึ่งหนึ่ง เคยกินขวดหนึ่งลดลงเหลือสักครึ่งขวด เคยกินทุกวันก็ลดเหลือแค่วันเว้นวัน อะไรทำนองนี้ไปก่อน ค่อยๆลดไป ถ้าเราไม่มีกำลังที่จะลดแบบฮวบฮาบ แต่ถ้าเรามีศรัทธา มีความเชื่อ มีความกลัวผลของบาปของอบายมุข เราอาจจะสามารถเลิกแบบเด็ดขาดเลยก็ได้ เลิกเสพอบายมุข เลิกกระทำบาปเลย พอเราปิดประตูอบายได้แล้ว ขั้นต่อไปท่านก็มาสอนให้เรายกระดับจิตของเราให้สูงขึ้น สู่ระดับของเทพของพรหมต่อไป น้อมกราบคติธรรมคำสอน พระอาจารย์สุชาติอภิชาโต วัดญาณสังวราราม จังหวัดชลบุรี และขอขอบพระคุณขออนุโมทนาสาธุ ผู้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาข้อมูลดีๆแบบนี้ มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ